สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะพูดถึงในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ เกี่ยวกับท่าลานชื่อเวยหรือว่าจับหางนกกระจอก In this video I'd like to uh, talk about some some of the insight in the Grasp Sparrow's Tail that I haven't yet talked about, which is the the four principal energies in in Tai Taiji ซึ่งก็คือพลังงานหลัก สี่ พลังงานของ Taiji นะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือพลังงานแรกก็คือเผิงนะครับ ก็คือพลังงานที่ขยายออกที่ขยายออกไปด้านข้าง ในขณะที่เราหมุนออกไปเนี่ยให้เราคิดว่าเราขยายออก เหมือนกับว่ามีคู่ต่อสู้เราก็ดันเขาออกไป It's like you have your opponent and then you you want to push your opponent out. So if, if you have a partner, you can practice that by dropping your tailbone, stretch, uh, suspend your rear crown, and just expand expand the hands out. ถ้าเรามีมีมี partner ฝึกด้วยนะครับจะดีกว่าการดันเสาหรือดันผนัง เพราะว่าเสากับผนังเขาไม่ไม่ไม่ได้ให้ feedback อะไรเรากลับมา ถ้าเรามี partner นะครับเราก็ดัน partner เราก็ได้ แล้วก็แล้วก็แขวนกระดูกท้ายทอย แล้วก็ทิ้งกระดูกก้นกบลง แล้วขยายออกนะแล้วก็คิดว่าเราขยายพลังงานออก ใช้กล้ามเนื้อให้น้อยที่สุดนะครับ หรือหรือไม่ใช้เลย เพราะว่าพอเราปิดการทำงานของกล้ามเนื้อพวกนี้โครงข่ายเส้นเอ็นมันจะทำงานของมันเองนะขยายออก พอเราสามารถให้ให้โครงข่ายเส้นเอ็นมันทำงานได้โดยเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยคราวนี้คราวนี้พลังชีวิตหรือว่าชี่มันก็จะวิ่ง ซึ่งมันจะมันก็จะทำให้ให้ท่าเราแข็งแรงมากมากขึ้นไปอีกโดยที่เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องทำอะไรมากเป็นพิเศษนะ So if you can make use of your facial web uh, naturally and the web are very well connected, the chi gonna start to flow, and that's gonna increase the um, energy level in your form. And then the second energy is the roll back. So this is this is uh, push, this is roll back or liu. นี่คือการดึงกลับนะครับ หรือว่าลู่คือเป็นการดึงกลับมาเหมือนกับเหมือนกับเราจับแขนคู่ต่อสู้แล้วก็ดึงให้เขาเสียหลักนะครับ So when you pull in, it's the water element. ธาตุน้ำนะครับ ก็คือเราดึงเราดึงเราดึงข้อต่อให้เปิดออก ดึงข้อต่อให้เปิดออก โดยใช้น้ำหนักตัวของเราในการจมลงนะครับ แล้วก็ดึงออก So use your weight to sink, and the weight that sinks gonna expand the joint outward. Next is spiral. จากนั้นเราก็เราเราก็หมุนกลับมาที่ตรงกลางนะครับ เหมือนเราเป็นศูนย์กลางพายุนะครับ It's like you are the center of the storm. This is the center, the dead center of the storm. The eye of the storm is here. And then you press out. จากนั้นเราก็เราก็เป็นเราก็แปลงเป็นพลังงานที่สามนะครับ ก็คือเป็น G นะครับ คือการดันออกไป แต่คราวนี้ในการดันเนี่ย หลักการเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็คือแขวนแขวนกระดูกท้ายทอย จมกระดูกก้นกบ แล้วก็ยืด ยืดแขนออก ยืดแขนออกจากระดับกลางตัวนะครับ ขึ้นไปประมาณระดับหน้าอก So you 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 suspend your rear crown, drop your tailbone, drop the hips, uh, stretch your spine, then you press out. Use your intention, use your yi ใช้ใช้ใช้จิตนะครับกำหนด ดึงมืออ่าให้มือขยายออก from about the mid uh, body to about the chest level. So your your hip also drop this action. Uh, if you see me doing this in other videos, that means I, I made a mistake. So don't don't copy that. ถ้าเห็นผมทำเวลาผมยืดออกแล้วผมเอาเอาเอาเอวขึ้นไปด้วยเนี่ยแสดงว่าผมทำผิดนะครับ เพราะนั้นอย่าอย่าเลียนแบบนะไอการดันที่ถูกต้องเนี่ยต้องเอาต้องเอากระดูกก้นกบลง แล้วก็ยืดออกนะครับ So you need to drop your hips, stretch your spine, stretch out. That's the third energy. Then you start to roll back again. It's like liu again or seizing. So you เป็นเป็นท่าจับพลังงานนะครับ ดึงดึงดึงข้อต่อให้เปิดออก Then the fourth energy, un push, and then when you release, you drop your you drop your hip นะหลังจากที่เราดึงกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เรากด เราจมน้ำหนักตัวลง แล้วก็เหมือนกับให้ให้แขนกับตัวเป็นท่อนเดียวกัน แล้วก็จมลงไปทั้งคู่ กดคู่ต่อสู้ลงพื้นไป จากนั้นเราก็เราก็ยังคงจมจมสะโพกต่อ แล้วคราวนี้ยืดออก ปล่อยให้แขนออก So from here you drop your you drop your tailbone down and press down. You push down, so you push a, a beach ball into a pool. เหมือนเราเหมือนเรากดลูกลูกบอลชายหาดนะครับ ลงไปในสระน้ำนะความรู้สึกประมาณนั้น Then you continue sinking your tailbone, but now stretch out the arms. And you pull back in again. แล้วก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามานะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หมุน แล้วก็จับ แล้วคราวนี้จะเป็น energy ที่ห้านะครับ ก็คือข้อศอกนะครับ หรือเขาเรียก volley นะครับ Now this is the fifth energy using the elbow, the feeling of the elbow. Stretch the elbow out. Then you can continue with the ด้านเปลี่ยน So that's uh, four plus one energy. Uh, you have Peng, Liu, Ji, then An, push down นะซึ่งก็คือ สี่ พลังงานนะครับ บวกกับอีกหนึ่งก็คือขยายออกนะครับ ดึงเข้ามาครับ แล้วก็ดันออกครับ แล้วก็กดลงครับ แล้วก็พลังงานที่ ห้า ก็คือข้อศอกนะครับ Then the fifth one, the plus one, is just before the 丹田, the elbow, using the stretch. So the, the way you feel the stretch here is also going to create the stretch in the shoulder and elbow area. ความรู้สึกที่เราเหมือนถูกยืดขึ้นมาเนี่ยก็คือเราเป็นการเป็นการ trick เป็นการ trick ให้ร่างกายหรือว่าหลอกให้ร่างกายใช้ใช้ระบบเส้นเอ็นจากจากขาขึ้นมาผ่านไหล่ผ่านข้อศอกแทนที่จะใช้กล้ามเนื้อนะครับเพราะนั้นเป็นการใช้ข้อศอกโดยการใช้ระบบเส้นเอ็นแทนแล้วก็ออกไปนะ So that's the four energy plus one in uh, the most repeated um, shape of the Taichi form. Hope you find it useful. นั่นก็คือ สี่ พลังงานหลักบวกกับอีกหนึ่งนะครับในหลานชื่อเวยหรือว่าจับหางนกนกกระจอกก่อนที่จะไปตานเปลี่ยนซึ่งเป็นท่าเป็นกระบวนท่าที่ที่ทำซ้ำมากที่สุดในท่ารำไทจีหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณครับ